สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันเพ็ญพันธ์แหลมหลวงนะคะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนะคะ สาเหตุที่ต้องมายืนอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่ถือเป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน แล้วก็เป็นแห่งแรกในภูมิภาคด้วยนะคะ เรื่องนี้คนที่จะมาให้คำตอบว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร มีที่มาอย่างไรและน่าสนใจอย่างไรนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีคะที่นี่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้เนี่ยนะคะมีความสำคัญอย่างไร มีที่มาอย่างไร แล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไร ท่านอธิบายให้เราฟังหน่อยค่ะ
ทุกกระทรวงในรัฐบาลและท่านพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับมี แนวทางที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องอาเซียนเนี่ยทุกกระทรวง ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราได้รับภารกิจใน เรื่องของการสร้างอัตลักษณ์ในอาเซียนนะครับก็คือเสาหลักที่สามสังคมและวัฒนธรรม ในอัตลักษณ์อาเซียนเนี่ยก็มีภารกิจหลักๆเลยก็คือสร้างความตระหนักรู้ของ ประชาคมอาเซียนแล้วก็สร้างความตระหนักในความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลเมืองของอาเซียนด้วย
ค่ะก็ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งนี้ถือว่าเป็นแห่งแรกของภูมิภาค ของอาเซียนเลยใช่ไหมคะท่านคะเห็นบอกว่ามีห้องที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยทั้งหมดหกห้องด้วยกันอยากให้ท่านอธิบายคร่าวๆว่าห้องนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างอะคะ
ครับใช่ครับนี่เป็นเป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งแรก
ค่ะ
นะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือในการจัดทำศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้เนี่ยจากทุกประเทศในอาเซียนนะครับสถานทูตทุกแห่งเนี่ยได้ส่งคนเข้ามาให้ความรู้แล้วก็แนวทางที่จะนำเสนอในแต่ละประเทศ และในวันเปิดเมื่อวันที่เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยท่านมาเป็นประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศอาเซียนเนี่ยหลายประเทศเข้ามาร่วมในพิธีเปิด
ค่ะ
ตลอดจนทูตานุทูตจากประเทศอาเซียนเนี่ยด้วย ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยห้องต่างๆเนี่ยหกห้องด้วยกันครับ
ค่ะ ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะในเรื่องของการทำความรู้จักกับประเทศอาเซียนใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
อยากให้ท่านสาธิตให้ดูจังเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าอาเซียนมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยเราจะดูจากไหนคะ
ก็คือจริงๆแล้วก็จะเป็นห้องที่ บอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศอาเซียน
ค่ะ
ในยุคที่เรายังไม่ได้มีพรมแดนนะครับ
อืม
ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
อ่ อันนี้ก็จะฉายถึง วัฒนธรรมที่
ครับก็จะเป็นเหมือนกับที่เราเรียกว่ายุคสมัยของประเทศต่างๆในอาเซียนแต่เราไม่ได้แบ่งว่าเป็นประเทศนั้นประเทศนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของอาเซียนทั้งสิบประเทศเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์และจะมาถึงยุค
ค่ะ
อาณาจักรต่างๆนะครับ
ดิฉันอยากรู้ว่าประเทศแต่ละประเทศมีความสำคัญอย่างไรใช้เงินสกุลอะไรนับถือศาสนาอะไรเราก็สามารถหาความรู้ได้จากตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยครับ
อ่าอย่างเช่นนี้เลยนะคะ กดมาที่ประเทศกัมพูชานะคะก็จะฉายเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะอย่างเช่น
กัมพูชาครับ
นี่เลยนะคะค่าเงิน ศาสนารวมถึงวัฒนธรรมต่างๆเรียกได้ว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รวบรวมในเรื่องของเอ่อความรู้เกี่ยวกับประเทศกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศอยู่บนโลกใบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีจะพาไปห้องต่อไปซึ่งอีกห้องหนึ่งก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับก็จะเป็นห้องถนนสายวัฒนธรรม
ค่ะ
ก็คือเที่ยวไปในอาเซียน
อ่ารัฐมนตรีพาพวกเราไปดูเลยนะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีกำลังพาเราเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องที่มีกลิ่นไอของวัฒนธรรมที่สวยงามมากเราเรียกห้องนี้ว่าอะไรคะท่าน
ห้องวัฒนธรรมอาเซียนครับ
โอ้ค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของมรดกนะครับเรื่องของมรดกนี่ก็จะคัดสรรสิ่งที่เป็นมรดกร่วมของอาเซียนเป็นสำคัญเช่นเรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับเรื่องลอยกระทงนี่ก็มีหลายประเทศนะครับเรื่องของประเพณีสงกรานต์ก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องของหุ่นการแสดงหุ่น
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูเรื่อง วัฒนธรรมร่วมรามายณะ
ค่ะ
นะครับ
วัฒนธรรมรามายณะก็จะเป็นการฉายภาพวัฒนธรรมร่วมกันของทั้งสิบประเทศอาเซียนใช่ไหมคะ
รามายณะหรือ ใช่ครับก็จะเป็นเหมือนกับรามเกียรติ์บ้านเรานะครับทุกประเทศนี้ก็จะมีหมด
อืมค่ะ
นะครับ
ก็จะเป็นรายละเอียดที่บอกว่าแต่ละประเทศแต่ละประเทศนั้นมีรูปแบบของรามายณะเป็นในรูปแบบไหนไทยเป็นแบบไหน เมียนมาเป็นแบบไหนมาเลเซียเป็นแบบไหนใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับแล้วก็วัฒนธรรมในส่วนนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเติมได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ทุกเดือน
คือหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะก็จะมีการสลับสับเปลี่ยน
ใช่ครับ
นะคะอาจจะเป็นในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นรูปแบบอะไรบ้างในอนาคตที่เรามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยน
ก็อาจจะมีเรื่องว่าวในอาเซียนนะครั่บ
อาค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของ หุ่นน้ำหรือหุ่น หุ่นที่เล่นกันในอาเซียนนะครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีกำลังจะพามาอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะนี่เรียกประตูอะไรคะท่าน
ประตูวิเศษครับ
วิเศษยังไงคะ
ก็เปิดออกมาเนี่ยจะเป็นภาพนะครับเคลื่อนไหวที่แสดงวิถีชีวิต
ค่ะ
ของผู้คนในเมืองต่างๆของประเทศอาเซียนครับ
ลองเปิดเลยไหมคะ
ได้ครับ
นี่เลยค่ะ
อันนี้สิงคโปร์ครับถนนออชาร์ด
โห ค่ะเหมือนกับว่าเราเปิดประตูไปปุ๊บนี่เราไปยืนอยู่บนถนนออชาร์ดเลยนะคะเนี่ย
ครับยืนริมถนนเลยฮะ
อ่าลองอีกสักประเทศหนึ่งค่ะท่านรัฐมนตรี
ครับ ได้ครับ
ปุ๊บ
อินโดนีเซียกรุงจาการ์ตานะครับแล้วก็จุดนี้คืออนุสาวรีย์แห่งชาติ
ค่ะ
ของอินโดนีเซียครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นประตูวิเศษจริงๆค่ะท่านเปิดไปนี่เรียกได้ว่าไม่ต้องไปไหนไกลเลยมาที่นี่นี่ได้ไปกันถึงสิบประเทศเลยนะคะ
ทุกประเทศสิบประเทศครับ
โอ้โหนะคะเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งท่านก็บอกว่าเป็นห้องที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
ก็เป็นเ, เรียนรู้เรื่องเครื่องแต่งกาย
โหน่าสนใจมากหมายถึงว่าเราจะเห็นเครื่องแต่งกายของทั้ง
ทุกประเทศครับ
ทุกประเทศในอาเซียนเลยใช่ไหมคะพาไปดูหน่อยค่ะ
สิบประเทศ
ห้องแต่งตัวนี้มีความพิเศษยังไงคะ
อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องในจอภาพ
ค่ะ อ๋อ
คุณหน่อยลองกางแขนสิครับ
แค่กางแขนก็เปลี่ยนได้แล้วเหรอคะ
ได้ครับนี่ชุดอินโดนีเซียครับ
แค่ดิฉันกางแขนดิฉันเป็นสาวอินโดนีเซียแล้วเหรอคะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวลองชาติอื่นดูสิครับ
ก็จะ เปลี่ยนเป็น
ฟิลิปปินส์
โอ้โห
เพราะคุณหน่อยไปกดที่ฟิลิปปินส์
เนี่ยสาวประจำชาติฟิลิปปินส์แต่งตัวสวยไม่เบาเลยนะคะ
นะครับ เดี๋ยวลองลองทำให้ฟิตพอดีตัวเนี่ย
ฟิตพอดีตัวก็ต้อง
ขยับเล็กๆน้อยๆแล้วก็
หมุนได้ด้วยเดินได้ด้วย
background นี้ก็จะเป็นประเทศนั้นๆ
หมายความว่าเรากด
นะครับ
ที่ชุดประเทศไหนก็จะเปลี่ยนไปเป็นประเทศนั้นเลยนะคะโอ้โห
ใช่ครับ ฉากหลังจะเป็นประเทศนั้น
ค่ะโอ้โหอยากสวยแบบไหนนะคะกดได้เลยนะคะมีให้เลือกสิบประเทศเลยนะคะ
ครับ
อาหารก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆหลังจากเราสวยงามกันแล้วเนี่ยเราไปชิมอาหารในประเทศอาเซียนกันดีกว่านะคะท่าน
ได้ครับ ได้ครับจะเป็นอาหารจานเด็ดแต่ละประเทศครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีห้องนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
เป็นห้องวัฒนธรรมการกินก็เป็นเรื่องของอาหารจานเด่นของแต่ละประเทศครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โหหิวเลยได้ยินแบบนี้นะคะเราลองกันเลยดีไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานอาหารของมาเลเซียนะคะจะต้องทำยังไงบ้างแค่เอาจานไปสแกนนะคะ
ก็จะบอกส่วนผสมของอาหารนะครับว่าเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ นี่นะคะมีรายละเอียดของข้าวสารใบเตยน้ำตาลทรายมะขามเปียกปลาหมึกโอ้โหมีรายละเอียดของ เครื่องปรุง วัตถุดิบ จากนั้นก็จะลงไปปรุง
ใช่ครับในหม้อ
ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นนี่ค่ะ
นะซิละมะครับ
นะซีละมะนะคะน่าทานมากนะคะ
แล้วก็จะบอกรายละเอียดว่ามีรสชาติเช่นใดนะครับเป็นทั้งภาษาไทยและอังกฤษ
ค่ะเด็กๆน่าจะชอบห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ได้เรียนรู้อาหารของอาเซียนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีอีกสิบจานให้ได้เลือกเลยนะคะ ตรงนี้ดูแบบนั่งสบายมากเลยเป็นที่ไว้สำหรับทำอะไรอะคะท่าน
เป็น e-library park ครับ
หมายความว่าเป็นห้องสมุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นห้องสมุดที่เด็กเยาวชนหรือประชาชนเนี่ย
ค่ะ
มาอ่านหนังสือที่เราจัดไว้ให้ในส่วนนี้เนี่ยนอกจากหนังสือแล้วเนี่ยเราก็จะมีจอสำหรับค้นคว้าอีบุ๊กต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และถัดไปซึ่งเราอาจจะมีเวลาน้อยไม่ได้เข้าชมเนี่ยก็จะเป็นห้องศิลปะวัตถุของอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมของไทยเนี่ยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงวัฒนธรรมของทุกประเทศในอาเซียน ซึ่งส่งศิลปะวัตถุเนี่ยมาร่วมจัดด้วยครับ
อืมนะคะเรียกได้ว่ามีอีกหลายห้องมีอีกหลายที่นะคะที่มีสาระน่าเรียนรู้แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะรวบรวมกันไว้ที่วัฒนธรรมอาเซียนแห่งนี้นะคะพลาดไม่ได้นะคะที่จะมาเยี่ยมชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการเดินหน้าประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีไว้ในโอกาสนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ